โอเคสวัสดีค่ะกลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บจ้าพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนมาดีจ้าทั่วมุมโลกเด้อจ้าเด้อสาวอีสานพาแซ่บพาพี่น้องมาลงทะเลมื้อนี้สิพาเก็บหอยหวานจ้าหอยหวานไหนตะพื้ตะพื้จ้าพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันหอยหวานมึงเนี่ยจ้าพี่อ้าอีพ่ออีแม่มึงเนี่ยมึงเนี่ยเห็นบ่จ้าพี่น้องนี่นี่มึงเนี่ยจ้านี่หอยหวานหลายคักหลายเนี่ยจ้าพี่น้องเฮาก็สิมาดึงกันได้จ้าสิเอาอันไปก้อยก้อยหอยหวานเนาะจ้าข้อยก็สิลงเก็บลำบากเด้บัดนี้เดี๋ยวเด้อมื้อนี้ขอบคุณตากล้องเด้อสิมาเป็นหมู่ถ้าข่อยมาผู้เดียวนี่ข่อยก็ถ่ายบ่ได้เนาะจ้าพี่พี่น้อง <laughs> ลงเก็บเอาในหลืบเหยียบบักหอยบ่ได้จ้าขอโทษบักหอยหลายเด้อเหยียบเพิ่นพี่โอ้ยถอดหมวกก่อนเดี๋ยวพี่น้องแน่บ่เห็นเนาะจ้ะพี่มันหลายคักหลายแน่จ้ะพี่น้องเอาแต่หน่วยใหญ่เด้อข่อยขี่หอยพี่น้องข่อยขี่หอยเก็บหอยเด้อจ้ะมึงเนี่ยข่อยขี่อยู่ทางหมู่หอยพี่นี่แต่หน่วยใหญ่ๆมันบ่อึดเด้อจ้ะพี่พี่จกเอาอยู่จุ่มเดียวมึงเนี่ยจ้ะพี่พี่มึงเนี่ยหอยหวานหอยหวานหอยหวานนี่เอามากองนี่นี่จ้ะโอ้น้ำเซาะนี่จ้ะดึงง่ายๆจ้ะพี่น้องไปก้อยแซ่บหอยอันนี้โอ้หลุดมือนี่มึงเนี่ยนี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เห็นบ่เนาะข่อยก็ใส่ไว้กอกันเป็นเปืดเปืดอยู่จ้ะมึงเนี่ยพี่มึงเนี่ยจ้ะพี่มึงที่ล่ะพี่อืมนี่จ้าพี่น้องเอากองนี่ กอง นี่จ้าเดี๋ยวเขากองไว้ พี่บอกหอยเก็บหอยพี่พี่น้องพี่อุ้ยพี่ มองนี่มึงนะ มันเบียดกัน
The way you take.
เห็นบ่บิงมองนี่ เห็นบ่ ข่อยบ่ลงในทรายเด้อจ้ะเพราะว่าน้ำมันซัดมา น้ำซัดมาเฮ็ด เฮ็ดให้เฮาเปียกพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่จ้าเวลาน้ำ เสาะ ไปเฮาไปเก็บหม่องอื่นบ้านนี้จ้า โอเค นี่พี่น้อง แม่จ้าได้บักหลายแล้ว ดึงอยู่หม่องเดียว พี่น้องหอยหวาน พี่ ว้า มึงแน่หอยอันนี้ อึ๊บ Yes, I want photo. มึงแน่จ้า หอยหวาน อู้พี่น้องพี่ แน่จ้า ไป back darling back I want back. โอ้ยดึงแป๊บเดียวเด้อพี่น้องพี่ ดึงแป๊บเดียวเนาะจ้าก็สิใส่กระเป๋า เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้า You see me darling? You see me? You see me?
I see you, darling.
นี่ เนี่ยจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะ
Come here. Come here.
นี่ เอาพ่อแล้วจ้าพี่น้อง โอเค เอาพ่อละแต่ว่าอันอันสิพาพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าหอยหวาน นี่สิพาพี่น้องเบิ่ง พี่น้อง แม่จ้านี่บักหลายหนึ่งนี่จ้าเห็นบ่น่ะ พี่หอยหวานเปิดบักหลายหนึ่งพี่พี่น้อง โอ้น้ำขึ้นแล้วจ้า พี่ พี่ ถ้าพี่น้องย่างเบิง ข่อยพ่อแล้ว ข่อยเก็บแป๊บเดียวเนาะจ้ามันอยู่อยู่จุดเดียวกับบ่อึดแล้ว พี่ มึงแน่จ้านี่ นี่แม่นเบิดเด้อจ้าหอยหวาน หอยหวานมึงแน่จ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ออนซ่อนน้ำบ่จ้า พี่ อืออีพ่ออีแม่ คักแน่ หลายคักแน่ พี่น้องฮอดบ้านเลยจ้า นี่หอยหวานข่อยเก็บมาซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้อง ข่อยเก็บมาบ่หลายจ้ะหอยหวาน เก็บมาบ่หลายพี่น้อง เก็บมาก่อย นี่จ้ะเก็บมาก่อย ก่อยหอยหวานหัวมันแสบเนาะจ้ะ หัวมันแสบดี นี่อันซ่อนนำบ่จ้าพี่น้องทางนี้สารพัดหอย หอยจูบหอยหวาน หอยเชลล์ก็มีมื้อนี้อันได้หอยเชลล์ติดมานำจ้ะนี่ หอยเชลล์ได้ติดมานำอันหนึ่ง มีสารพัดหอยพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์จ้าเรื่องหอยนี่บ่อึดบ่อยากจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่ติดตาม ขอให้พี่น้องบ่เจ็บบ่จนลาภล้นพ้นภัยเด้อจ้ารวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย